ผู้สูงอายุล่าสุดข่าวจริงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกแปด ผ่าน เจ็ด ข้อนี้ครบได้เงิน แปดร้อย บาท ดูเลยคุณได้ไหม ผู้สูงอายุล่าสุดครับในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกแปด นี้ใครที่ผ่าน เจ็ด ข้อนี้ครบทุกข้อรับเงินไปเลย แปดร้อย บาทครับเงินนี้โอนเป็นเงินสดเข้าบัญชีธนาคารคุณนะครับแล้วเนี่ย เจ็ด ข้อนี้สำคัญมากทำให้ครบทุกข้อนะครับและหลายๆคนเนี่ยคุณดูคลิปนี้ต้องดูแต่เนิ่นๆนะถ้าคุณมาดูใกล้ๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เงินก็ได้นะเพราะว่ามันมีเงื่อนไขที่ต้องทำให้ครบทั้งเจ็ดข้อก่อนเนิ่นๆครับนั้นเนี่ยเมื่อคุณเจอคลิปนี้แล้วแนะนำว่าให้ดูให้จบในตอนนี้เลยนะครับอย่าเก็บเอาไว้นะครับหาเวลาดูให้ครบนะเพราะว่าสำคัญต่อคุณมากๆที่คุณจะได้รับเงินตรงนี้นะครับหากคุณไม่ทำตามทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะพลาดเงินแปดร้อยกันนะนั้นไม่อยากพลาดเงินแปดร้อยครับ มาทำตรงนี้ให้ครบ รายละเอียดกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับผู้สูงอายุในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมจะทำอย่างไรให้ ได้เงินแปดร้อยตรงนี้นะครับมาดูข้อที่ต้องผ่านข้อที่หนึ่งครับคุณจะต้องเป็นสัญชาติไทยครับมีอายุหกสิบปีขึ้นไปนี่คือเรื่องง่ายๆที่จะต้องเป็นนะ หากคุณเป็นคนไทยครับ คุณจะได้เงินสวัสดิการของไทยอยู่แล้วแต่คุณจะต้องอายุหกสิบปีขึ้นไปด้วย นะครับหากคุณเป็นคนไทยอายุต้อง หกสิบปีขึ้นไปนะครับแต่หากว่าคุณไม่ได้เป็นคนไทย คุณก็จะไม่ได้เงินในข้อที่หนึ่งตรงนี้แล้วคือหลุดละสำหรับโครงการนี้นะครับ แล้วก็อายุเนี่ยถ้าหากยังไม่ถึงหกสิบปีก็หลุดยังไม่ได้นะครับ ดังนั้นอันนี้ก็คือในส่วนของข้อที่หนึ่งครับมีสัญชาติไทยมีอายุหกสิบปี ขึ้นไป นะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะ นี่คือข้อที่ หนึ่ง ต่อไปครับไปในส่วนของข้อที่สองครับ ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ คุณต้องได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่ด้วยนะครับส่วนนี้สำคัญมาก หากคุณไม่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่คุณจะไม่ได้ เงินในส่วนตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ แล้วการได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ยต้องเป็นบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้เงินครับโดยคุณต้องลงทะเบียนแล้วได้สถานะว่าผ่าน แล้วก็ตรวจสอบบัตรต้องผ่านอุทธรณ์ผลต้องผ่านนะครับยืนยันตนต้องให้เรียบร้อยนะ ถ้าหากว่ามี การตรงนี้เนี่ยหากคุณไม่ผ่านก็จะไม่ได้ อันนี้เนี่ยมันเป็นรอบที่มีการได้ตั้งแต่ในรอบ ลงทะเบียนในรอบไปแล้วนะครับแล้วเนี่ยหากคุณได้บัตรสวัสดิการและรุ่นใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้เงินเนี่ยโดยผ่านทุกกระบวนการตรงนี้ครับ คุณก็ถือว่าจะได้เงินในตรงนี้ข้อที่สอง โดยมันต้องจบการที่การยืนยันตนนะต้องยืนยันตนให้เรียบร้อยข้อที่สามครับคุณได้รับเงินในเงินที่ชื่อว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยครับ เป็นปีหกแปดอันนี้เป็นเงินโครงการเพิ่มเติมที่จะได้ สำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ก็คือเงินในครั้งนี้นี่เองแต่สำหรับคนจะได้แปดร้อยคุณต้องเข้าใจตรงนี้ครับจะต้องเป็นผู้ที่เกิดก่อน เป็นผู้ที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์แปด เท่านั้นนะครับเพราะว่าเงินนี้เนี่ยจะได้หนึ่งร้อยบาทจำนวนแปดเดือนก็คือได้ตั้งแต่กุมภาพันธ์จนถึงกันยาครับ ดังนั้น การจะได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการที่แก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยได้นั้นจะต้องเกิดก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์แปดดังนั้นคำตอบที่คุณต้องให้กับผมหรือให้กับตัวคุณเองก็คือคุณเกิดวันที่เท่าไหร่วันเดือนปีเกิดของคุณ คุณก็เอาวันเดือนปีเกิดของคุณครับมาทาบถ้าคุณเกิดก่อนสองห้าศูนย์แปด ในกรณีนี้ก็คือเกิดตั้งแต่สองห้าศูนย์เจ็ด สองห้าศูนย์หก สองห้าศูนย์ห้า สองห้าศูนย์สี่ สองห้าศูนย์สาม สองห้าศูนย์สอง สองห้าศูนย์หนึ่ง สองห้าศูนย์ศูนย์ สองสี่เก้าเก้า สองสี่เก้าแปด สองสี่เก้าเจ็ด สองสี่เก้าหก สองสี่เก้าห้า สองสี่เก้าสาม เก้าสอง อะไรอะไรไล่ไปเรื่อยนะครับ ถ้าสองสี่เนี่ย ถ้าสองสี่เป็นต้นไปเนี่ยยังไงได้หมดทุกคน นะครับและสองห้าศูนย์แปดลงมา หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์แปดอ่ะหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์แปดก็ยังได้นะครับคือเกิดก่อนอ่ะพูดง่ายๆก็จะได้แปดร้อยตรงนี้นะครับหากคุณมันจะมีคนที่ได้น้อยกว่าแปดร้อยก็คือถ้าเกิดระหว่างหนึ่งถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์แปดได้รับเจ็ดร้อย ถ้าเกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าศูนย์แปดได้รับหกร้อย ถ้าเกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเมษายนสองห้าศูนย์แปดได้รับห้าร้อย ถ้าเกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าศูนย์แปดได้รับสี่ร้อยสังเกตว่ามันเลื่อนไปเดือนหนึ่งก็จะลดร้อยหนึ่ง ผู้ที่เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบมิถุนายนสองห้าศูนย์แปดได้รับสามร้อย ผู้ที่เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดได้รับสองร้อย ผู้ที่เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าศูนย์แปดได้รับหนึ่งร้อย เห็นไหมครับ นี่คือเรทเขาจะเป็นตามนี้เลย ดังนั้นเนี่ย หากว่าคุณได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยประจำปีงบประมาณสองห้าหกแปดคุณจะต้อง ได้ตามวันเดือนปีเกิดตามนี้ถึงจะได้รับเงินนะครับนี่ข้อที่สามครับ ข้อที่สี่ครับ นอกจากคุณจะรับเงินทั้งสามอันได้เนี่ยคุณจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนสิบสามหลักให้เรียบร้อยครับภายในกำหนดเวลาก็คืออย่างดำเนินการอย่างน้อยเนี่ยสามวันทำการ เพื่อจะให้เงินเข้าตามรอบกำหนด เวลานะครับดังนั้นการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสิบสามหลักของคุณเนี่ยคุณต้องทำให้เรียบร้อยหากคุณยังไม่ได้ทำการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสิบสามหลัก คุณต้องไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสิบสามหลักให้เรียบร้อยครับอย่างน้อยเนี่ยก่อนสามวันทำการนะเพื่อให้เงินเข้าตามรอบเวลานะ แล้วสามวันทำการเนี่ยคือวันไหนนะครับเงินคุณจะได้ในวันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมวันทำการเนี่ยก็คือไม่นับเสาร์อาทิตย์นะ ดังนั้นเราจะไม่นับเสาร์อาทิตย์ แต่วันที่ยี่สิบสี่อ่าสามวันทำการเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นวันเสาร์อาทิตย์ดังนั้นเนี่ยมันก็จะสามวันทำการก็คือยี่ ยี่สิบสามธันวายี่สิบสองธันวาแล้วก็สิบเก้าธันวาเนี่ยดังนั้นเนี่ยวันที่สิบเก้าธันวาคมคือวันสุดท้ายครับคุณจะต้องทำการผูกพร้อมเพย์ กับบัตรประชาชนนะครับเน้นย้ำว่าผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนสิบสามหลักไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือนะครับผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสิบสามหลักวันสุดท้ายคือวันที่สิบเก้าธันวาคมหกแปดหากคุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ต้องยื่นหนังสือยืนยันภายในวันที่แปดธันวาครับว่าต้องการจะรับเงินสดหรืออะไรแบบนี้ คุณต้องยืนยันติดต่อเจ้าหน้าที่ไปนะครับ ตรงนี้ ก็ลองติดต่อดูนะครับถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ผมแนะนำให้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนดีที่สุดนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทุกคนที่ได้รับเงินตรงนี้ก็คือต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเท่านั้นนะครับถึงจะได้รับเงินแปดร้อยตรงนี้ครับนี่ข้อที่สี่ ข้อที่ห้าครับบัญชีธนาคารที่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนสิบสามหลักเนี่ยเรียบร้อยแล้วคุณต้องเปิดใช้งานบัญชีนั้นในปัจจุบันด้วย และก็ต้องมีการหมุนเวียนเงินอยู่ตลอดครับทำให้เงินเนี่ยสามารถเข้าได้ เพราะหากบัญชีธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสิบสามหลักเนี่ยมีการปิดใช้งานไปเงินจะไม่เข้านะดังนั้นเนี่ยคุณต้องเปิดใช้งานเอาไว้ครับบัญชีธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน เมื่อคุณเปิดใช้งานมาเงิน จะเข้าคุณได้ แล้วเมื่อเงินเข้าคุณได้คุณก็จะสามารถที่จะได้ ในส่วนตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสิบสามหลัก ก็คือจะต้อง เปิด เอาไว้ในปัจจุบันหากว่าบัญชีปิดครับเงินจะเข้าไม่ได้แน่นอนนั้นเช็คให้ดีครับบัญชีคุณเปิดใช้งานในปัจจุบันอยู่หรือเปล่า นะครับ และเงินหมุนเวียนตลอดด้วยนะเงินจะได้เข้าได้แบบสบายๆช่วยให้เงินมันเข้าได้นั้นนี่คือข้อที่ห้าครับ เมื่อคุณได้ผูกพร้อมเพย์แล้วต้องเช็คว่าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์เนี่ยพร้อมที่จะรับเงินได้หรือเปล่า นะครับโอเค ต่อไปครับเราไปต่อเนื่องกันครับในส่วนของข้อที่หกนะครับ หกก็คือคุณจะต้องเป็นคนที่ไม่ได้เงินเข้าแปดร้อยบาทมาก่อนไม่ว่าจะเป็นในเดือนสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดกันยายน ยี่สิบสี่ตุลาคมหกแปด ยี่สิบสี่พฤศจิกายนหกแปดคุณต้องไม่เคยไม่เคยได้เงินเข้ามาก่อนครับเพราะว่ามีการจ่ายเงินแปดร้อยตรงนี้แล้วมาสามเดือนละ กันยาก็คือรอบแรกตุลาเนี่ยคือรอบเก็บตกรอบหนึ่งพฤศจิกาคือเก็บตกรอบสองแล้วธันวาตรงนี้คือเก็บตกรอบที่สามนะครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องไม่เคยได้เงินเข้าในรอบก่อนหน้าถึงจะได้รับเงินตรงนี้แปดร้อย รวมถึงเงินก่อนถ้าคุณได้เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย สามร้อย สองร้อย หนึ่งร้อยก็เกี่ยวกับการตามวันเดือนปีเกิดในข้อที่ผ่านมานะครับข้อสามรู้สึกนะครับ แล้วก็ข้อที่เจ็ดครับ ได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์ก็คือตรงนี้ที่ผมได้บอกไป เป็นโครงการนี้แต่เป็นรอบรีเจ็คคือรอบเก็บตกครับโอนในวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมหกแปดครับกรณีบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ให้ทำวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผมได้บอกหมด หากไม่ผูกพร้อมเพย์ให้ยื่นหนังสือยืนยันภายในแปด ธันวาครับช่องทางรับเงินเหมือนรอบแรกนะโอเค ก็สังเกตได้ว่า จะเป็นไปตามนี้เลย นะครับดังนั้นเจ็ดข้อครับคุณมีครบทั้งเจ็ดข้อตามคลิปนี้เนี่ยก็รับเงินไปเลยครับ นะใน วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกแปด แปดร้อย บาทครับแต่ต้องผ่านทั้งเจ็ดข้อให้ครบนะถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งไม่ผ่านเช่นคุณได้รับเงินแปดร้อยมาแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้นะครับอ่าอันนี้ต้องชัดเจนกันแล้วก็ ในกลุ่มเปราะบางหากคุณเป็นมีกลุ่มเปราะบางอยู่ในบ้านมีโอกาสจะได้รับเงินเพิ่มอีกนะครับ นะก็ดูได้ท้ายวิดีโอผมจะใส่ไว้ให้นะครับ วันนี้ขอบคุณท่านที่ตามรับชมเจอกันใหม่คลิปต่อไป